ก็หัวข้อวันนี้นะครับ การหาไอเดียในการทำ software product หรือ software project ก็ได้ คือสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นการบอกแหล่งหาว่าไปหาจากเว็บไซต์นั้นดี หาจากเว็บไซต์นู้นดี แต่ผมอยากจะมาแชร์แนวความคิดในการหาไอเดียในการทำ software product นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์กับพวกฮาร์ดแวร์ก็ได้นะครับ พวก IoT ก็ได้ แน่นอนเราก็จะใฝ่ฝันว่า Product เราจะต้องขายได้อะไรได้ ถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ย ตอนเวลาเราหาไอเดียในการทำ Product แล้วตอนที่เราคิด Product เนี่ย บางทีเราอาจจะคิด Product หรือหาไอเดียที่มันอาจจะยังไม่เหมาะกับเราณตอนนั้น เราอาจจะต้องเข้าใจบริบทของเราตอนนั้นก่อนว่า เอ๊ะ ถ้าจะหาไอเดียเนี่ย scope ในการหาไอเดียในการทำ Product เนี่ย หรือ Product ที่เราควรจะเลือกทำเนี่ย มันควรจะเป็นประเภทไหนที่เหมาะกับเราณตอนนั้นนะครับ ก็เราอาจจะต้อง scope แล้วก็ตั้งเงื่อนไขในการหาไอเดียนิดหนึ่งในการทำซอฟต์แวร์ ในการหาไอเดียเนี่ยปัจจัยหลักๆเนี่ยมันจะมาจาก2อย่างนะครับ อย่างแรกก่อนก็คือ business problem นะครับ ก็คือพูดง่ายคุณมีปัญหาอะไร คุณต้องการอะไร business problem คือคุณมีปัญหาอยู่ แล้วคุณจะต้องการแก้ปัญหาในธุรกิจของคุณ ถัดมาก็คือเรื่องของ resource ทรัพยากร resource ทรัพยากรคือ skill background ของคุณเนี่ยมีแค่ไหน แล้วก็เวลาที่คุณคาดหวังว่าจะต้องเสร็จแค่ไหน เบื้องต้นเนี่ยต้องหา Product หรือไปแก้ปัญหาที่คนมันต้องการก่อน ต้องหาก่อนว่าใครคือผู้ใช้งาน ใครคือคนที่ต้องการ Product นี้ ตัวคุณหรือคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเกิดจากการที่ว่าคุณจะ copy เขาเนี่ย แบบนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ work คือคุณต้องเริ่มจากมุมมองของผู้ใช้งานก่อนนะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไร ถ้าเป็นไปได้ก็คือต้องหากลุ่มผู้ใช้งาน แล้วคุณอาจจะเริ่มคิดถึง roadmap ว่าคุณอาจจะทำ Product เนี่ยให้เขาทดลองใช้ก่อนนะสำหรับ User รายแรก หรือราย 10 คน หรือราย 5 คนแรก คุณบอกเฮ้ยผมทำให้ฟรีเลย ถือว่าเป็นกลุ่ม User ที่ให้ requirement ผม อันนี้คือมุมมองความคิดของผมนะครับ นี่คือการหาไอเดียนะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะไอเดียเนี่ยมาทำ Product ให้เราคิดจาก Pain Point ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันแก้ปัญหาอะไร และมีคนต้องการมันไหม อย่าไปคิดในเวที่ว่าทำไอ้นู่นทำไอ้นี่แล้วมันจะรวยอันนี้เห็นคนใช้เยอะมันเท่ดีมันนั่นดีแบบนั้นเนี่ยนะครับเวลาคุณทำจริงๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับ Product ประเภทนั้น เพราะว่าคุณไม่เข้าใจถึงปัญหาของมัน คุณเพียงแค่ว่าเห็นเขาทำแล้วคุณก็ทำนะครับเอาล่ะนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะพอเป็นไอเดียเนอะผมสรุปอย่างนี้แล้วกันว่าการหาไอเดียในการทำ Product ก็คือเริ่มจากปัญหารอบตัวเราก่อน อย่าเริ่มจากเทรนด์อย่าเริ่มจากเขาเรียกว่าการที่ไปก๊อปคนนู้นคนนี้ทำเห็นคนทำโพสเห็นคำคน ERP ทำ CRM ทำ AI ทำพวกคริปโตแล้วก็จะไปทำคุณควรจะเริ่มจากว่าปัญหารอบตัวเราเนี่ยคืออะไรจะทำ AI และ AI มันแก้ปัญหาอะไร อยากทำทำได้ แต่สุดท้ายคุณต้องเข้าใจก่อนมีปัญหาอะไร และปัญหานั้นน่ะผมแนะนำว่าอ๋อเป็นปัญหาที่คุณเจอกับตัวด้วย อย่างน้อยเจอกับตัว หรืออย่างน้อยก็คือคุณเข้าใจว่าอ๋อมันคือปัญหาอย่างนี้ มันจะได้เริ่มจากการไปเก็บ requirement ก่อน ถ้าคุณทำโดยที่ไม่เข้าใจปัญหาเลยเนี่ย โอกาสที่คุณจะทำซอฟต์แวร์มันจะสำเร็จยาก เพราะว่าคุณไม่เข้าใจธุรกิจณจุดนั้น ปัญหาของคุณคืออะไร บางคนอยากจะทำแบบนี้ แต่ใจจริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะทำมันไม่ได้แก้ปัญหา สิ่งที่เป็นปัญหาคือคุณแค่อยากจะทำเฉยๆคุณอยากจะฝึก skill อันนั้นก็ถือว่าเป็น business problem อย่างหนึ่งได้คุณก็อาจจะฝึกนู่นฝึกนี่ คือเริ่มจากการที่คุณอยากจะฝึกก่อน แต่ผมก็ให้แนะนำว่าพยายามคิดหรือทำหาไอเดียที่ทำโปรเจกต์ที่มันน่าจะใช้เวลาไม่นาน และต้องเอาให้มั่นใจว่าเราน่าจะทำมันเสร็จแน่ๆ อย่าคิดแบบทำทิ้งทำขว้าง หรือว่าทิ้งความฝันเราแบบตั้งไอเดียขึ้นมาแบบลมแรงๆอ่ะมันจะเป็นนิสัย แล้วยิ่งเราไปบอกเพื่อนๆนะครับก็จะส่งผลทำให้ถ้าเกิดไม่สำเร็จและเครดิตเราจะไม่ค่อยดีในมุมมองเพื่อนๆ อันนี้ก็ผมสรุปแล้วกันของวันนี้นะครับ วันนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์บ้างในมุมมองฟังเพลินๆแล้วกันเอาละสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ